อืมอืมอืมสิบสามขนมสีดำที่มีแต่ช็อกโกแลต วันนี้เราจะมากินขนมทั้งหมด สิบสาม อย่างนะเพื่อนๆที่เป็นสีดำแล้วก็มีแต่ช็อกโกแลตนะ มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าอยากจะให้กินขนมตามสี ซึ่งผมเนี่ยก็ใช้เวลาหาเนี่ยค่อนข้างนานเหมือนกัน วันนี้เอาสีดำมาก่อนเลย <laughs> มีแต่ช็อกโกแลตทั้งนั้นด้วย วันนี้จะกี่แคลกัน <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มห่อแรกกันเลยนะ อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะ เป็น Meiji Black Chocolate Confectionery เป็นขนมหวานรสช็อกโกแลตนะ ตราเมจิข้างในจะเป็นยังไง อู้เขามีเล็กๆ มีอยู่
สองสี่หกแปด
ชิ้นนะเพื่อนๆ เขาก็จะมีเป็นแบบเล็กๆ อย่างนี้มาอีกนะข้างใน เดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันเลยว่ามันจะเป็นอย่างไร ขนมช็อกโกแลตนะ เหมือนจะเป็นของญี่ปุ่นเลยอะ Product of Japan นะโอ้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวเรามาลองกินเลย เอ้ย อืม แข็งกลางๆนะ ไม่ถือว่านุ่ม แต่ก็ไม่ได้แข็งจนเคี้ยวไม่ได้ อืม อร่อยอยู่ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเราอะเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าไปแช่เย็นมาแล้วนะ อันต่อมาคือสนิเกอร์นะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นถั่วลิสงคาราเมลและนูกัด นูกัด นูกัด <laughs> เขาเขียนว่าหนูกัดจริงๆนะ นูกัดเคลือบช็อกโกแลตนม <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันนี้ก็ยังไม่เคยกินมาก่อนนะเพื่อนๆ มีหลายอย่างในนี้ที่ผมไม่เคยกินเลย จะมีอันนี้เหมือนเคยกินแล้วหรือเปล่าวะจำไม่ได้ อ้อมี เอ็ม แอนด์ เอ็ม แต่ว่ารูปแบบนี้ก็ยังไม่เคยกิน มีเอ้ย ทวิตตี้ อันนี้เคยกินหรือยัง ไม่แน่ใจอะแต่หลายอย่างในนี้คือยังไม่เคยกิน อู้เป็นแบบนี้นะจ๊ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแคล <laughs> เรามาลองชิมเลย อืม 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 เป็นถั่วลิสงจริงๆ คือแบบเหมือนถั่วลิสงที่เราแบบเคยกินเลยอะออกรสชาติแบบนั้นเลยอะแล้วก็มีรสชาติคาราเมล อืม อืม อันต่อมาเรามาดู เอ็ม แอนด์ เอ็ม กันดีกว่านะเพื่อนๆ ซึ่งอันนี้เป็นช็อกโกแลตนมผสมช็อกโกแลตนมเคลือบน้ำตาลสีต่างๆ เอาละหนึ่งสองสาม ไอ้ยะ เป็นยังไง อู้ เฮ้ย มันเหมือนมีสีอีกนะ ใช่ไหม มีหลายสีเลยนะ ที่เห็นอยู่ก็จะมีสีเหลืองนะเพื่อนๆ มีสีส้ม มีสีเขียว อ่ะเดี๋ยวเราจะหักดูนะ ตึ๊ก เอ้ย หักง่ายอยู่ อยากรู้ว่าข้างในนี้จะมีอะไรนะ เอาละลองกัดเลย อืม เอ็ม แอนด์ เอ็ม ที่เขาเคลือบช็อกโกแลตอยู่เนาะ งั้นในนี้ก็น่าจะเป็น เอ็ม แอนด์ เอ็ม ทั้งนั้นเลยนะ อืม เจออีกแล้ว เนี่ยเอาช็อกโกแลตแบบมาเคลือบอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆ Ferrero Rocher นี่ ซึ่งอันนี้เหมือนเคยกินแล้วหรือเปล่าจำไม่ได้นะเพื่อนๆ แต่ว่าเราจะมากินอีกนั่นแหละ <laughs> โอ้ ดูสิ มีสามก้อนเลย เราจะมาลองแกะดูข้างในกันเลยนะจ๊ะห่อทองเอาไว้เอ้ยดูสิเป็นเม็ดกลมๆเหมือนช็อกโกบอลเลยอ่ะอืม อืม ชอบอันนี้เพราะมันเป็นแบบ texture ให้เคี้ยวอ่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนช็อกโกบอล อืมอร่อย อันต่อมา Hershey นักเก็ตแต่ว่านักเก็ตนี่ไม่ใช่ไก่นะจ๊ะเป็นนักเก็ตช็อกโกแลตเหรอ เป็นช็อกโกแลตนมนะเหมือนอันนี้เขามีคำเตือนด้วยแหละเมื่อกี้เห็นแบบแวบข้อมูลสำหรับผู้แพ้อาหารมีนมผลิตภัณฑ์จากนมเลซิตินจากถั่วเหลืองและอาจมีถั่วที่มีเปลือกแข็งข้าวสาลีสำหรับคนที่แบบแพ้นมแพ้ถั่วก็อาจจะต้องแบบอ่านข้อมูลโภชนาการด้วยนะเพื่อนๆแต่ว่าเราไม่แพ้เรากินทุกอย่าง <laughs> มาดูกันเลยมาดูกันเลยวิ มันจะได้มาสี่เม็ดเหรอ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่อ่ะได้หลายเม็ดอยู่โอ้ได้หกเม็ด ลองดูทำไมอันนี้สงสัยนะเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมถึงอันนี้สลับอันอยู่อันเดียวแต่ว่าอันนี้คือวางแบบนี้เพราะอะไรอ่าไม่รู้เหมือนกันนะเพราะอะไรเพราะฉะนั้นเรากินอันนี้เลย <laughs> มาลองแกะดูข้างในกัน โอ้สวยอยู่นะเขาก็สกรีนข้างในด้วยแหละเราเราลองกินเลย อืมช็อกโกแลตแบบเน้นๆเลยนึกว่าข้างในจะมีไส้ถั่วหรือว่าอะไรเนาะแต่มันเป็นช็อกโกแลตเลยอะ คือช็อกโกแลตมันก็จะมีแบบหลายเกรดนะเพื่อนๆซึ่งผมกินก็แยกไม่ออกว่ามันนั่นคือเกรดดีหรือเกรดไม่ดี <laughs> แต่เท่าที่รู้มาว่าถ้าเกิดว่าช็อกโกแลตที่เกรดดีๆคือกินแล้วมันจะไม่ติดฟันนะอะไรประมาณนี้มาดูนี่บ้างดีกว่าเป็นแบบขนมบ้าง Tweety Twice นะเป็นขนมอบกรอบผสมมอลต์สอดไส้ดาร์กช็อกโกแลต นี่เขาจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะเป็นช็อกโกแลตเคลือบอย่างนี้ข้างในเอง อืมข้างในก็เป็นช็อกโกแลต อืมข้างในเป็นดาร์กช็อกโกแลต อันนี้เอามาตัดเลี่ยนได้บ้างนะเพราะว่ามันมีขนมอบกรอบเคลือบอยู่ <laughs> อันต่อมาที่เราจะไปกิน Lindt Dark <laughs> ออกสำเนียงยังไงอยู่นะ <laughs> เป็นดาร์กช็อกโกแลตสอดไส้ครีมทรัฟเฟิลสูตรโกโก้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอาล่ะเราจะมาดูเลยว่าเป็นยังไงนะ เอ้ยได้มาสามเม็ดนะจ๊ะอุ้ยเหมือนทอฟฟี่เลยอ่ะเหมือนลูกอมแบบ <laughs> ดูดิทำเหมือนลูกอมเลยอะลองดูเลยนะ เฮ้ยอันนี้คือกินได้เลยปะอันนี้คือกินได้เลยเหรอคือยังไงทำไมมันเหมือนมีถุงพลาสติกอีกอะเราลองกินได้เลยใช่ไหมก็น่าจะกินได้เลยปะ My God ไม่เคยกินมาก่อนมันคือยังไงทุกคนลองดูดิมันเหมือนมีพลาสติกหุ้มอยู่อีกนะแต่ว่าน่าจะกินได้เลย <laughs> เอาฟันเคยไปละ อืมมันไม่ได้มันต้องกินไปทั้งลูกเลยอ่ะอืมช็อกโกแลตแบบเขาบอกว่ามีทรัฟเฟิลสูตรโกโก้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กินไปคือแบบแน่นมากช็อกโกแลตแบบเต็มปากเต็มคำเลยที่สำคัญนะเอาไปแช่เย็นก่อนกินนะฟินเลยอ่ะอันต่อมาคินเนอร์บูเอโดใช่หรือเปล่าวะ <laughs> บูเอโน บูเอโดโดดรัก โหชื่อแต่ละห่อคือแบบว่าอ่านยากมากเลยอ่ะมาดูว่าเป็นยังไงนะ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยได้มาสองอันว่ะนี่จ้า เขาบอกว่าเป็นเวเฟอร์เคลือบช็อกโกแลตสอดไส้ครีมและเฮเซนัทบดมาดูเลย หนึ่งแท่งเขาก็จะมีสีขยอก <laughs> หนึ่งสองสามสี่นะลองเลยนะ อืมเฮ้ยอร่อยอ่ะ อืมเดี๋ยวลองให้ดูช็อกโกแลตนะ มันเขาเรียกช็อกโกแลตหรือเปล่าเป็นครีมอืมเป็นไส้ครีมช็อกโกแลตคือเคลือบไว้ข้างในเป็นไส้ครีม อร่อย ผมคิดว่าผมน่าจะเจอทางของตัวเองแล้วสำหรับการกินช็อกโกแลตนั่นก็คือเวลาที่กินอันที่มีพวกเป็นเวเฟอร์หรือว่าเป็นขนมเคลือบอยู่อ่ะอันนั้นจะรู้สึกแบบฟินมากๆเพราะว่ามันไม่ใช่ช็อกโกแลต pure ๆเวลาเรากินช็อกโกแลต pure ๆไปมันจะรู้สึกแบบเอียนๆหรือว่าเลี่ยนๆนิดนึงนะเราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยอันที่เป็นแบบเหมือนอันนี้ต่อไปเลยละกันนะอย่างอันนี้นะ Delphi Take It Dark <laughs> ออกเสียงยากอ่า dark chocolate นะแล้วก็สอดไส้เวเฟอร์คือมันจะไม่ใช่แบบช็อกโกแลตแบบ pure อ่ะมันจะมีแบบว่าเหมือนแบบเอาไว้ตัดเลี่ยนหน่อยนึงนะ อืมอย่างเงี้ยจะเป็นฟินคล้ายๆเหมือนแบบของคิทแคทป่ะอันเนี้ย อืมอ๋อฟินเฮ้ยแต่รสชาติอันนี้มันแตกต่างจากช็อกโกแลตอันอื่นเหมือนกันนะรู้สึกมันมีความขมกว่าอันอื่นนิดนึงแต่ฟินอันต่อมา Gumbo Black Biscuit Pound นะเป็นบิสกิตรสช็อกโกแลตเคลือบช็อกโกแลตรสช็อกโกแลตแล้วก็เคลือบช็อกโกแลตอีกนะอันนี้ก็น่าจะชอบนะเพราะว่ามันเป็นบิสกิตด้วย โอ้ดูดิทุกคนมันเหมือนอะไรอ่ะมันเม็ดแบบอะไรนะเกาลัดปะเออดูดิเม็ดมันแบบเนียนใสมาก อืมบิสกิตข้างในอืมรู้สึกอันนี้แบบตัดเลี่ยนดีนะ ให้ความรู้สึกเหมือนเม็ดเกาลัดเลยดิเพื่อนดูดิเหมือนเม็ดเกาลัดแล้ว อืมอันต่อมานะเพื่อนๆเหมือนผมจะซื้อมาซ้ำกับอันแรกที่เรากินเลยอะเป็น Meiji Black Chocolate Confectionery คิดว่าเหมือนกันนะเอ้ยเอ้ยไม่เหมือน ไม่เหมือนว่าได้มากี่อันได้มาสี่อันอะเปิดเลยอ๋อเขามีเขามีอะไรให้ด้วยอะดูดิดูดิเฮ้ยดูแกะเลยเดี๋ยวขออ่านหน่อยเป็นแบบวิธีการทำแบบสมูทตี้ให้นะอ่ะแต่ว่าอันที่เราจะสนใจคืออันนี้จริงๆตอนแรกนึกว่ามันเหมือนกันแต่อันนี้ไม่มีรูปหัวใจว่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยฮึบฮึบฮึบอย่าบอกนะว่าต่างกันแค่ที่ซองอันนี้อาจจะเหมือนกันแล้วนะ อืมคล้ายๆกันนี่แหละหรือไม่ก็เหมือนกันเลย ข้างในซองเหมือนกันอาจจะต่างกันแค่ที่ซองนะอันนี้อาจจะเป็นแบบ packaging แบบพิเศษอะไรอย่างเงี้ยสำหรับแบบมองให้คนที่คุณชอบแต่ว่าหลายใจนะ สองอันสุดท้ายนะในคลิปนี้เดี๋ยวเรามากินอันสีม่วงก่อนดีกว่านะมันคือ Cadbury Dairy Milk Rose Almond นะเป็นช็อกโกแลตนมผสมอัลมอนด์ถ้าเกิดแบบออกเสียงผิดก็อย่าว่ากันนะเพื่อนๆคือมันออกเสียงยากมากๆมาดูเลย พร้อมกันพร้อมกันอะไรนะหนึ่งสอง อู้เขามีมาให้แบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอันนะกินทีละอันเฮ้ยข้างในดูดิเป็นอัลมอนด์นะเพื่อนๆอืม อันนี้ก็ตัดกับช็อกโกแลตอร่อยอร่อยครับ และอันสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะ มันคือ Van Houten Milk Chocolate Flavor Confectionery เป็นขนมรสช็อกโกแลตนม อันสุดท้ายของเราแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไร คือวันนี้กินไปไม่รู้กี่แคลแล้วนะ <laughs> แต่ว่ามีเก็บไว้กินวันอื่นด้วย แล้วก็แบ่งคนที่บ้านกินด้วยนะ เพราะถ้ากินคนเดียวนี่คือแบบเบาหวานแน่ นี่ก็มีมาให้เหมือนกันหลายอัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แต่ว่าแต่ละอันมีสองแบบนะ มีอันนี้กับอ่าเรามาชิมเลย เป็นรสนมใช่ไหม อืม อืมอันนี้รู้สึกแบบหวานกำลังดีเนาะอืมได้อยู่ อืมแล้วนี่คือเรื่องราวในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว